Top speed เดิมๆแรงอยู่นะเนี่ย สองร้อยกว่าแล้วครับสองร้อยสามสิบ ถึงสองร้อยสี่สิบไหม เดิมๆครับเดิมๆสองร้อยห้าสิบแล้ว สองร้อยห้าสิบ ห้าสิบหก สองร้อยห้าสิบหกครับ สองร้อยหกสิบเอ็ด อันเมื่อกี้ลงเนินนะ เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอ่าวันนี้อยู่กับเจ้า Lamborghini Huracan นะ อ่าเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับการขับสี่ขับสองเป็นยังไงการ drift เป็นยังไงการทางตรงเป็นยังไง อ่ายังไงเชิญคุณผู้ชมรับชมกันได้เลยครับ ก่อนจะไป test เราก็ต้องมาแต่งก่อนนะครับจะขับเดิมๆไม่ได้นะ ขับเดิมๆให้เดินดีกว่าอ่ามาถึงหน้าแต่งรถแล้ว เดี๋ยวผมขอแต่งรถสักครู่นะครับ
Influenced by the crowd, I'm a victim of the system, but I'm a suspect to the victim. I'm in church with a loaded weapon. I can't even trust the reverend. I'm praying with my eyes open, hoping I don't catch the cold. nineteen bullets in a forty.
อ่าโอเคแต่งเสร็จแล้วไปเราไปลอง top speed กันสำหรับการแต่งรถผมจะใส่สุดทุกอย่างนะครับเครื่องเดิมเกียร์เดิม อ่าแล้วก็จะอัปเกรดให้สุดนะครับ อี ซี ยู แต่งเลื่อนไปขวาสุด แล้วก็ไม่ได้ปรับจูนอะไรเพิ่มนะครับแค่นั้นแหละ แต่แรงอยู่นะเนี่ย โอ้แป๊บเดียวสองร้อยเก้าสิบแล้วอ่ะ อ่าที่ผมแต่งออกมาจะเป็นขับสี่นะครับของเดิมๆจะเป็นขับสองเนาะ สามร้อยสามสิบหกอ่ะ สามร้อยสามสิบเจ็ดแล้วสี่สิบ อืม เซเว่นแจ้งเตือนอะไรเนี่ย สี่สี่แล้ว อืม รถบอท สามร้อยสี่สิบครับ อ่ะสำหรับเส้นทางที่ผมจะใช้ test ในวันนี้เนาะก็จะเป็นจากปั๊มน้ำมันปั๊มนี้ครับมาถึง ถึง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  ถึงบ้านหลังนี้นะครับ อ่ะเป็นเส้นทางเก่าแหละที่ผมใช้ test ไปหลายคันแล้วไปตามดูในช่องได้นะครับ ไปไปกันครับกับเจ้า แลมโบ ขับสี่คันนี้ อัปเกรดเต็มด้วยลอง test เบรกดู อือหือกับเบรกไม่อยู่เบรกอีก มี drift นิดหน่อยมี drift นิดหน่อยเบรกไปโค้งหน้า drift ด้วย drift อีก ยัง drift อยู่ มีเนินเหินข้างหน้าครับต้องเบรกใส่เนินนะ อืมกระแทกไปทีหนึ่ง เป็นไงบ้างทางตรงตรงนี้มีสามร้อยไหม สามร้อยต้องเบรกแล้วล่ะ ไม่งั้นมันเลย อือหือ เบรกไป มา เบรกแรงๆเลยตรงเนี้ย เลยมาหลายรอบแล้ว โค้งดิฟ โค้งดิฟโค้งดิฟโค้งดิฟอีก ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฮะแต่ได้อยู่ แรงนะแต่เบรกเอาไม่อยู่อะ มีเนินเหินตรงนี้ครับ เบรกไป อืม อยู่นิ่ง โค้งวัดใจครับ ดิฟออก อืมไม่สวย เบรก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  โอเค ดิฟด้วย เกือบไม่อยู่ แต่แรงนะเนี่ย เกือบเอารถไม่อยู่ฮะ ต้องดิฟได้ละ เกิดมาเพื่อดิฟ <laughs> ธรรมชาติรถมันก็เป็นขับสองอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเอามาแต่งเป็นขับสี่ มันจะเป็นอาการอย่างนี้แหละ โห พ้นมาได้ไงวะเนี่ย โหโห ดิฟสวยครับ เดี๋ยวจะมี test drift ด้วยเนาะหลังจาก test ทางตรงแล้ว แต่มัน drift ดีจริงแฮะขนาดขับสี่แล้วเนี่ย อืมผ่านพ้นมาได้สามโค้งชิวๆโค้งนี้โค้งดักควายครับใครมาแรงนี่เลยทุกคนนะ เป็นรถที่ดิฟดีมากๆเลยนะครับ ดูดิ เฮ้ยเลยปะเนี่ย โอ้ชนไปทีหนึ่ง สมาธิหลุดครับ เมื่อกี้เผลอคิดอะไรนิดหน่อย อืมอืม อืม หมุนวะเนี่ย กันต่อ โอเค เกือบหลับแต่กลับมาได้ เหยียบคันเร่งทีก็ตูดส่ายเลยเนาะสำหรับรถคันนี้เนี่ย ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เนาะสำหรับแลมโบ เฮ้ยโค้งยาว เออไป แรงอยู่ ต้องเบรกแล้ว ต้องเบรกแล้ว ดิฟช่วยหน่อย ดิฟอีก เออเออ เออ ดิฟเป็นรถขับสองเลยเอ้า เออ เออ โอ้สมาธิสุดๆครับทางนี้ ไม่งั้นหลุดไปแล้ว ชนปะเนี่ย ชนเต็มๆ โอ้โห มันเลี้ยวไม่ดีอ่ะ ยังไงที่หนึ่งในใจสำหรับเส้นทางนี้ก็เป็นรถ เอส ซี เก้า เนาะ เชี่ยเกือบเลย พูดแป๊บเดียวเองสมาธิอยู่กับฉันก่อนนะ ไป ไป โค้งเออเต็มเต็ม โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ กระทิงพยศจริงๆครับ เบรกทันไหมเนี่ย เบรกไม่ทันก็ใส่แม่งงี้แน่ ออกมาได้ หลุดอีกแล้ว รถมันเลี้ยวไม่ดีอะแหละ หรือเปล่าวะหรือเป็นที่คนขับวะ น่าจะขับไม่ดีเองแล้วโทษรถแล้วล่ะ โอ้เลย ชน โอเคไม่ชน สายเป็นงูเลยอ่ะรถอ่ะ อันนี้คือไม่ได้กดดิฟนะ ดิฟไป ดิฟไป อือหือชน โอเคไม่อยู่ ยังกลับมาได้ เรียกได้ว่าเป็นรถที่เอาโค้งไม่อยู่สักโค้งนะครับเนี่ย เบรกไป โค้งนี้แคบ ความจริงมาเร็วกว่านี้ได้อีกนะเนี่ย มันรถขับสี่จริงไหมเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่เกาะถนนเลยอะ อือหือ อีกนิดเดียว เส้นชัยอยู่ข้างหน้า โอ้โห เบรกไม่อยู่ เบรกไม่อยู่ก็ดิฟเข้าไปเลย ข้างหน้านี้มีรถ โอ้ เส้นชัย อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับ ลองพิจารณาดูเนาะสำหรับทางตรงของ แลมโบ อ่ะเดี๋ยวจะไปลอง test drift ดูนะครับ ไปมาดูกันใน part การ drift บ้างนะครับ ที่ผมชมว่ามัน drift ดีนี่ ไม่ได้ชมหรอก แต่รถแม่งไม่เกาะถนนเลย อือโอ้โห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  แต่แรงนะเนี่ย อือหือ drift ดีมากครับ drift ดีมาก แต่คนขับไม่ดีเท่าไหร่เลย เอารถมาอยู่ ชนไหม อือหือ สวยอยู่ โอ้ drift โคตรดีอะแบบล้อฟรีทุกเกียร์ แต่ว่ามันแรงไปหรือเปล่าเนี่ย อืม drift ดีครับแต่แรงไปหน่อย มันแรงเกินอะ โอ้ โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหตูดรถเขา รถดีจริงต้องทำท่านี้ได้ เออ มาลอง drift ขึ้นตึกกันบ้าง รถมันแรงอยู่เลยมันจะดริฟได้ไหมเนี่ย โอ้ ดริฟค่อนข้างยากเลยนะ ตัวรถมันถลายดีแหละ การเลี้ยวอะไรก็ดี แต่ว่ามันแรงไปหน่อยอ่ะ มันควบคุมไม่ค่อยได้นะ ไหนขอท้าอีกสักที เออ สวยๆไป ไปครับยาวๆ ถึงชั้นหนึ่ง ไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่าสำหรับการรีวิวเจ้า แลมโบ คันนี้เนาะ เป็นรถที่ขับมันมากๆเลยแหละ แต่ว่ามันผมยังควบคุมไม่ค่อยได้เนาะสำหรับเจ้า แลมโบ คันนี้ ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ น่าจะจบแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย ตัดจบแบบละครไทย
Son to go farther than father did. All these kids raising all these kids. Wish to start up my starter kit. Another fatherless child.